สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเรื่องของเครื่องรางของขลังพระเครื่องเนี่ยวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเร้นลับนะครับนะซึ่งมองผ่านมุมมองพุทธศาสนานะความเกี่ยวเนื่องความเป็นไปได้นะครับวันนี้จึงมาคุยกันนะเรื่องของจิตสื่อเทพพิทักษ์รักษาท่านเนี่ยสำหรับท่านที่มีเทพอารักษ์เนี่ยนะจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นสาระแล้วกันนะให้ทุกท่านได้ฟังนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะลองฟังหูไว้หูนะเพราะว่าเรื่องที่ผมเล่านี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เรื่องราวของเครื่องรางของขลังหรือพระเครื่องเนี่ย นะบางท่านเนี่ยชอบนะครับเพราะว่า ชอบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะพวกเครื่องรางของขลังแล้วเรื่องเรื่องพระเครื่องด้วยนะโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับไม่ค่อยห้อยพระเครื่องนะเด็กๆอาจจะมีห้อยบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยได้ห้อยพระเครื่องโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีใส่บ้างเป็นครั้งคราวนะครับก็ไม่ได้ใส่ตลอดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เรื่องของพระเครื่องสำหรับผมแล้วเนี่ยนะเชื่อว่ามี เอ่อเขาเรียกว่ามีอานุภาพอยู่เหมือนกันนะเรื่องเครื่องรางของขลังพระเครื่องนะครับนะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาคุ้มครองอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือนะไอ้ที่ผมไม่ได้ ติดตัวเนี่ยแหละครับไม่ได้ห้อยพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังเนี่ยแหละครับวันนี้จะมาชวนคุยกัน คือเรื่องราวเนี่ยนะครับมันเกิดจากนะผมเป็นคนที่ชอบศึกษานะเรื่องศาสตร์ลึกลับนะครับเรื่องของโหราศาสตร์บ้าง นะเรื่องของจิตบ้างนะเรื่องของพุทธศาสนาบ้างนะครับ ทำให้ผมก็ไปฟังมาจากหลายท่านนะครับที่อยู่ในสื่อโซเชียลเนี่ยนะพูดถึงเรื่องของเอ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองนะครับมีเทพอารักษ์เนี่ยนะครับ นะผมก็นั่งมองดูนะก็ฟังเรื่องราวจาก ผู้ใหญ่นะครับนะเมื่อตอนผมเด็กๆนะมาเล่าสู่กันฟังคือตอนผมอายุยังไม่ทันถึงสองขวบเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่ายังคานอยู่นะสมัยเด็กๆเลยนะ คราวนี้ก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยนะก็ตกลงมาจากชั้นลอยของบ้านนะครับสูงประมาณสองเมตรนะอันนี้คือเรื่องที่แม่เล่าให้ฟัง เมื่อโตขึ้นนะครับนะว่าตอนนั้นน่ะ นะเมื่อผมยังไม่ได้ถึงสองขวบเลยคานอยู่นะร่วงลงมาจากชั้นลอยสองเมตรนะครับแต่ตกลงมาไม่เป็นไรเลย นะนี่คือเรื่องแปลกประหลาดนะครับซึ่งผมก็แปลกใจ เอ๊ะทำไมเด็กไม่ถึงสองขวบเนี่ยนะครับร่วงมาจากชั้นลอยสูงสองเมตรนะครับจากพื้นเนี่ย มันน่าจะมีหัวแตกหัวโนหรือร้องไห้หรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณแม่บอกไม่เป็นไรเลยนะนี่คือเรื่องประหลาดนะครับเรื่องแรกนะที่เจอมากับตัวเอง เรื่องที่สองเนี่ยพอจำความได้ตอนนั้นอายุประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบ นะอยู่ประมาณประถมหนึ่งประถมสองนะตอนนั้นซ้อนท้ายรถนะคุณพ่อรถจักรยานยนต์ วันนั้นก็ขับไปบนถนนนะครับ ขับไปตอนนี้คุณพ่อเขาเร่งเครื่องเพราะว่าจำได้ว่าช่วงนั้นคือฝนใกล้จะมาละลมพัดแรงนะคุณพ่อก็เร่งมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องอยู่เลยนะครับเพื่อจะกลับบ้านให้ทันก่อนฝนตกนะ ก็แกก็เร่งเครื่องเร็วมากเลยนะจนกระทั่งมันเสียหลักนะรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียหลักมันตกหลุมหลุมกลางถนนเนี่ยแหละครับเป็นหลุมใหญ่ นะมันก็เสียหลักนะเท่าที่จำความได้นะครับในขณะนี้นะ ถึงเรื่องราวในสมัยตอนที่ เจ็ดแปด ขวบเนี่ยคือตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองลอยขึ้นไปในอากาศ นะครับแล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่รู้แกล้มแล้วหมุนยังไงนะครับแต่ว่าตัวเองจำได้ว่าลอยขึ้นไปในอากาศ นะแล้วก็ตกลงมานั่งที่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ นะที่จำความได้นะครับแล้วคุณพ่อก็ลุกขึ้นมาถามว่าเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่า นะเพราะปรากฏไม่เป็นไรเลยนะไม่มีแผลไม่มีอะไร นะไม่มีตรงไหนฟกช้ำดำเขียวแล้วไม่มีแผลเลย อันนี้ก็คือเรื่องประหลาดที่สองนะครับที่ตัวเองเจอมากับตัวเองนะที่บอกว่าเอ๊ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องแบบนี้หรือเปล่าแต่ถามว่าตอนเด็กนะตอนประถมเนี่ยมีห้อยพระหรือเปล่านะก็เท่าที่จำความได้ไม่มีห้อยพระอะไรนะครับ เรื่องราวเรื่องที่สามเนี่ยนะเพิ่งเจอนะไปสักประมาณ สักประมาณสักห้าหกปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นนี่ขับรถไปต่างจังหวัดนะขับรถไปนะที่บ้านพักผมที่ต่างจังหวัดนี่แหละนะขับไปโอ้โหวันนั้นนี่ก็ขับมาเร็วเหมือนกันนะครับรถมันก็ตามตามกันมานะ รถข้างหน้าก็ขับตามตามกันมา สี่ห้า คันเนี่ยนะพอก็วิ่งไปถึงนะถนนเส้นหนึ่งนะครับโอ้นะพอรถคันหน้าพ้นไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหตกใจเลยครับนะมันมีสุนัขตัวหนึ่งมายืนจังก้ากลางถนนเลยนะครับนะมันอยู่ค่อมระหว่างเลนกลางนะครับเอ่อกับเลนซ้ายอ่ะนะมันยืนค่อมอยู่เลยนะครับนะคือในความคิดตอนนั้นเนี่ยนะตัวเองอยู่เลนซ้ายเนี่ยนะครับนะถ้า หักหลบนิดเดียวเนี่ยนะครับรถคว่ำแน่นอนหรือถ้าสุนัขนั้นขยับนิดเดียวเนี่ยชนแน่นอนเพราะว่ามันมีรถขับคู่กันมาทางเลนซ้ายเลนขวาที่ความเร็วประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วสุดท้ายก็ผ่านพ้นไป นะแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องราวประหลาดนะที่เล่าสู่กันฟังนะถ้าใครที่สนใจเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระเครื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยนะที่จะห้อยคอกันอะไรนี้ครับติดตัวเนี่ยนะ ผมเนี่ยเคยเจอมากับตัวเองนะเรื่องราวที่เล่าไป สองสาม เรื่องนี้นะครับซึ่งไม่มีเครื่องรางของขลังเลยนะไม่มีอะไรห้อยติดตัวเลยนะครับ แต่นะผมก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เกิดการแคล้วคลาดได้เหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเรื่องราวของจิตใจ เรื่องที่อยู่ในจิตใจเรานะการสวดมนต์ไหว้พระการหมั่นเจริญสติภาวนาเนี่ยนะครับช่วยได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นเทพอารักษ์นะเทพที่พิทักษ์รักษาเราอะนะครับซึ่งอาจจะเป็นญาติเราในอดีตชาตินะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ มาอาจจะที่เราว่าตามติดเราอะนะช่วยคุ้มครองเราเป็นไปได้นะจะเป็นพ่อแม่ในอดีตชาติเป็นญาติพี่น้องเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจิตสื่อเทพที่พิทักษ์รักษาท่านเนี่ย นะสำหรับท่านที่มีเทพอารักษ์นะทำยังไงนะผมก็ เกิดความสงสัยขึ้นมาเอ๊ะ ถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราจริงมีเทพอารักษ์จริงเนี่ยเราจะสื่อสารกับท่านอย่างไร ก็มีคืนหนึ่งผมก็สวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะไม่นานมานี้นะครับไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยนะผมก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับหลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระนะครับจิตสงบแล้ว ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานนะสื่อไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับที่คุ้มครองข้าพเจ้าอยู่ นะช่วยมาบอกชื่อเสียงเรียงนามให้ทราบด้วยปรากฏว่าคืนนั้นนะครับนอนหลับไปนะใกล้ตื่นตอนเช้านี่ มีจริงๆนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาสื่อบอกให้รู้ให้เห็นนะครับว่าท่านมีชื่อเสียงเรียงนามอะไรแต่ผมขออนุญาตนะครับไม่เอ่ยนามท่านละกันนะครับเอาว่าเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วกันนะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับก่อนค่อยเชื่อนะเพราะฉะนั้นท่านที่ สนใจนะจะมีจิตสื่อเทพที่พิทักษ์รักษาท่านเนี่ยสำหรับท่านที่มีเทพอารักษ์ก็ลองทำตามที่ผมแนะนำนะครับคือสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะหรือนั่งทำสมาธิจิตสงบแล้วตั้งอธิษฐานจิตนะครับแล้วสอบถามไป นะในจิตของเราเนี่ยนะครับที่ตั้งอธิษฐานจิตนะว่าถ้าเรามีนะเทพที่พิทักษ์รักษาเราแล้วนะท่านที่มีเทพอารักษ์เนี่ย นะช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามเราด้วยนะครับเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระทำบุญกุศลเนี่ยนะเราจะได้ระลึกนึกถึงท่าน นะได้นั่นถูกต้องนั่นเอง ลองติดต่อไปแบบนี้นะครับถ้าท่านนะมีสื่อหรือนิมิตให้ท่านรู้ให้ท่านเห็นเนี่ย นะก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วกันนะครับก็ปรากฏว่าคืนนั้นที่ผมทำแบบนี้ก็มีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อมาให้ผมรับรู้จริงๆนะแต่ก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนั้นอีกนะเป็นสัปดาห์ก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อบอกชื่อเสียงเรียงนามให้ผมทราบผ่านทางนิมิตความฝันเลยนะครับก็มีแต่เพียงคืนนั้นคืนเดียวนะครับที่มี นิมิตนะครับฝันไปนะเรารับทราบว่า ชื่อเสียงเรียงนามของเทพพิทักษ์รักษาตัวเนี่ย ท่านมีชื่อเสียงเรียงนามอะไรนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องพิสดารเรื่องอัศจรรย์นะครับของจิตสำหรับผู้ที่เจริญสติภาวนา นะผู้ที่เจริญนะครับสมถะและวิปัสสนากรรมฐานนะครับถ้าลองทำดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะท่านอยากจะรู้ว่าท่านมีเทพอารักษ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องท่านหรือไม่ลองทำตามที่ผมแนะนำนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ